กิ่งตอนรอดตายได้ ถ้ารู้ทัน
ครับผมมาดูกิ่งตอนนะครับที่เราทำการช่วยรักษาเขานะครับ จากการที่เปลือกแห้งนะครับ เป็นเชื้อรานะครับจากโคนขึ้นมาเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเราขูดเนื้อผิวที่เสียออกนะครับแล้วก็ทาปูนแดงไว้เห็นไหมครับเนี่ยฮะ กินเกือบรอบเลยครับผมเหลืออยู่นิดเดียวนะครับเหลือฝั่งตรงข้ามนิดเดียวนะฮะที่ยัง อ่าไม่ลามไปถึงนะฮะ ทำการทาปูนแดงแล้วเห็นไหมฮะเนื้อใหม่เขาเริ่ม นะฮะเริ่มลามออกมานะครับเพื่อที่จะมากลบผิวนะครับ เนี่ยครับเนื้อพวกนี้นะฮะเนี่ย ผิวพวกนี้นะครับจะเป็นอ่าน้ำเลี้ยงนะครับจะนำ อาหารนะครับเข้า เลี้ยงยอดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเปลือกนี้นะครับแห้งรอบต้นเมื่อไหร่นั้นคือตายนะครับผมไม่มีอ่าท่อลำเลียงอาหารขึ้นไปเลี้ยงยอดแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็คือผมเหลืออยู่ครึ่งเดียวนะครับต้นนี้ นี่ครับรักษาแล้วเนื้อเขากำลังลามมาหาแล้วเห็นไหมฮะ จากที่เริ่มแคะแกนนะฮะดูตอนนี้นะครับดูทรงพุ่มเขาฮะมาแล้วฮะเนี่ยฮะ นี่นะครับ จะมีรูปเปรียบเทียบนะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ทำการอ่า จะขูดแล้วก็ อ่ารักษาเขานะฮะเนี่ยฮะต้นตรงประมาณนี้เลยเห็นไหม กิ่งตอนนะครับรอดตายมาได้ละสบายแล้วครับผม